โอเคนะครับ นี่ก็ขอกราบสวัสดีกันเลยนะวันนี้กับผมอีกครั้งนะ Davinci นะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอะไรวะทำเออก็จะมาสอนวิธีการทำบีทนะ บีท บีทแรปอะฮะ บีทเพลงนะ ในโทรศัพท์มือถือโอ้ยเจ็บคอ ซึ่งวิธีการทำนะ เราก็ต้องมีแอปแอปหนึ่งนะ ชื่อ Remix Live นะ แอปนี้นะ ชื่อ Remix Live ครับชื่อ Remix Live นะ อ่า แอปนี้ก็คือ Remix Live นะฮะ นั่นเอง เดี๋ยว แต่คลิปนี้ผมจะมาแบบ เออ สอนเลยดีกว่า ก็หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะว่าแบบทำบีทไม่ได้นะ แต่มันทำได้จริงๆนะ ซึ่งทำได้มากกว่าบีทอีก แต่ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายนะ อ่ะ นี่ผมก็จะมาสอนกันเลย เข้าเลย เข้าแอปเลยขอเหอะแอปอาจจะเลย เมื่อกี้มันหลุดไปนะ ผมก็เลยแบบทำใหม่ อ่า ก็จะเห็นหลายอันนะ อ่า มันจะเป็นหลายปุ่มเลย อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นแบบกลอง อันนี้ก็จะเป็นจังหวะ อ่ะฮะ อันนี้จะเป็นเบส อันนี้ก็จะเป็น intro นะ ไม่ได้ยินนะ อ๋อ ลืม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  อ่า อ่า นี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบจังหวะเนี่ยท่อนฮุกเนี้ย อ่า ผมจะไม่รีรอนะ ผมจะสอนเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังอ่ะ อ่า เดี๋ยวมันหลุดอีก มา เราไม่รีรอนะ เรามาสอนกันเลย อันแรกนะ ผมจะขึ้นเป็นสีเขียวนะ ทำตามผมเลยนะ หรือไม่แบบสไตล์ใครสไตล์มันอะไรมา นี่ นี่คือสไตล์ผมนะ สีเขียวของผมคือเราจะไม่ยุ่งกับมันอีก พอเรากดมันปุ๊บ เราจะไม่ยุ่งมันเลย แล้วก็ลองกดสีส้มนะ พอมันขึ้นสุดนะ อืม น่า สีส้มตรงจังหวะพอดี แล้วพอวนอีกรอบนึงปุ๊บ เราจะกดเป็นสีแดงอะ ซึ่งเป็นกลอง จังหวะของกลอง อันนี้จะเป็นขึ้นแรปนะ อ่า มันจะเข้านะ มันจะลงตัวแล้ว จากนั้น เรารอเบสนะ พอขึ้นสูงสุดปุ๊บ เราจะเอาเบสลงเลย อ่า กดเบสปุ๊บ รอ ผมจะรอให้มันวนสัก อ่ะ รอบนี้ปุ๊บ แล้วผมจะขึ้นเป็นท่อนฮุกนะ โดยการหยุดสามอัน หยุดสามอันนะ หยุดสามอันนี้ เราก็รอกดอันสีน้ำเงินนะ อันไหนก็ได้ เห็นแล้วนะ สีน้ำเงินนี่คือท่อนฮุกนะ ช่วงที่ใช้ในท่อนฮุก เราจะปล่อยมันวนสัก สองรอบนะ วนสองรอบ อ่า ปล่อยไว้ ผมจะทำให้มันเร็วๆนะ จากนั้นเราก็หยุดพร้อมกัน อ่า หยุดไม่พร้อมอีกก็จะเล่น อ่า เราขึ้นมาอีกรอบนะฮะ หรือว่าจะขึ้นมาเร็วกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร ผมอยากให้มันเร็วนะ เดี๋ยวคลิปมันหลุดเมื่อกี้ แล้วผมก็หยุดไหม อ่า แล้วขึ้นท่อนฮุกอีกรอบหนึ่ง ถึงครึ่งแล้วขึ้นท่อนฮุกอีกรอบหนึ่ง เป็นเหมือนเดิมนะฮะ ทำวนไปเรื่อยๆ อ่า อืม วนไปเรื่อยนะ วนไปเรื่อย เต๊ะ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 พอ ผมเอานี่พอนะ เวลาเราจะจบเพลงนะ เราจบโดยการกดอันเนี้ย เข้ามาที่ตรงนี้นะ แล้วค่อยๆเลื่อนลง ลงช้าๆ อ่า จบแล้วนะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างกับคลิปสอนนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นฐานนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้อะไรมากกับแอปนี้ อ่า ผมก็มาสอนแค่นี้ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ช่องผม อ่า เดี๋ยวส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ อ่าฮะ ใน Play Store ก็มีนะ หรือว่าจะไปหาเองนะ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะที่แบบยังติดตามกันนะ ยังแบบ อ่า ถ้าใครแบบมาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็ กดซับให้ด้วย ซับกดไลค์ อ่า แค่นี้ไม่มาก หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่คนหลายๆคนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ